นี่ครับอยู่ตรงนี้ มอสมาแล้วครับ มอสมาหาแล้วครับ ขายของแป๊บนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับใครสนใจนะครับตะขอนะครับความยาวครับ ดูเลยนะครับ ดูนะครับนี่ความยาวนะครับ สนใจทักมาได้นะครับ600 บาทพร้อมส่งนะครับ600 บาทพร้อมส่งตาม ID ด้านล่างนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องขอคนที่สนใจจริงๆนะครับพ่อแม่พี่น้องของมีเข่ามาเรื่อยๆนะครับ ถ้าหมดเดี๋ยวผมจะบอกอีกที่นะครับสนใจกันนี่นะครับทักมาได้นะครับพ่อแม่พี่น้อง600 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ ID ด้านล่างเลยนะครับ สวัสดีนะครับผมพามารับชมหนุ่มมอสอีกแล้วนะครับเช่นเคย มาดูแม่ควานนะครับจะเข้าได้ไหม แม่ควานจะเข้าได้ไหม นู่นเลยนะครับ แม่ควานเข้าได้แต่โยนหญ้าให้นะครับ หนุ่มมอส อู้ป้ายังคือยังแท้ อู้ อาทิพงษ์ ป้ายังคือยังแท้ นี่ ทางน้ำนี่ ดวกจวกดวกจวกไปเลย อู้ใหญ่แห้งดีไหม อู้อยู่บ่บางหนึ่งไงเนาะ มันดวกไอ้พุ่นไหม ตัวนั้นมีอย่างขาวๆ บ่ นั่นไง พุ่นมันอยู่พุ่น อยู่มองไอ้มองป้ายอะโดดดวกไอ้พุ่น
โดดเลยบ่
จวกทำ <laughs> ไม่เบียง
โอ้เดี๋ยวให้ตำรวจเอาแนวใส่ตั้งแต่รอบใส่
ทางน้ำไหลนี่ทางน้ำไหลนี่มาเล่นอยู่แล้ว นี่แหละครับพามารับชม พนุมอสกับแม่ควานนะครับเนี่ย เอาอาหารมาให้มาดูพฤติกรรมเป็นยังไง แม่ควานเข้าได้ไหม เข้าได้แต่แม่ควานผู้หญิงนะครับ คนเลี้ยงยังเข้าไม่ได้ มาแล้วครับนี่พายมอส ไม่สนใจเลยไม่สนใจเลย สนใจแต่ผมนะครับ <laughs> ไปแล้วครับ ไม่ดุร้ายใส่แม่ควานนะครับ แต่ถ้าเป็นควานผู้ชายนะครับ จะให้ใกล้ๆหน่อยนะครับเพราะว่าให้ใกล้ไม่ได้ ว่ามอส จะ มองมาที่ผมตลอดนะครับนี่ นะครับแม่ควานผู้หญิงนะครับมอสไม่สนใจแม่ควานผู้หญิงเลยนะครับ เห็นไหมครับ ให้กินให้กินไม่ได้ให้เล่นนะครับ ตกมันนะครับหนุ่มมอสตกมัน หมดสับปะรดบดนี่เลย สับปะรดมอสไม่ต้องการนะครับตกมัน มอสชอบหญ้ามากกว่า ดูแม่ควานนะครับเข้าได้ ครับสบายนะครับ แต่ถ้าเป็นผู้ชายเข้า ลำบากหรือว่าน้องเจมคนที่เลี้ยงนะครับ ลำบากนะครับ ดูแม่ควานนะครับ จะเอาหญ้ามาให้ดูอาการมอสจะเป็นยังไง มอสก็ไม่สนนะครับนะ มอสไม่สนเลยนะครับ แต่ต้องให้ตรงที่ไกลๆหน่อยนะครับ เพราะว่าบางที ถ้าเปื้อนมูลเปื้อนอะไรเขาก็ไม่กินนะครับ สำหรับหนุ่มมอส เล่นดินตัวแดงหมดแล้วครับตอนนี้อยู่ที่บริเวณสระการบินนะครับ ท่านใดสนใจมาดู ได้นะครับแต่ต้องอยู่ห่างไว้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ชอบ คนแปลกหน้าสักเท่าไหร่สำหรับหนุ่มมอส เดือนหนึ่งแล้วบ่ครับนี่ วันที่เท่าไหร่1 สิงหาเลยอ๋อจำง่ายเลย นะครับ1 สิงหานะครับรอรับชม จะกี่เดือนนะครับหนุ่มมอส พูดเสียงดังเขาก็จะหันมาหาผมนะครับ นี่ครับแม่ควานเข้าได้อยู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่ เท่าไหร่นะครับ เคยกระโดดใส่หน้าบ่ บ่เคยเลย นะครับแต่ถ้าเป็นเจมนี่ <laughs> ในเอลนี่ <laughs> ว้า นะครับนี่นาคนเลี้ยงนะครับ หมอที่มานี่นะ แม่ครับ ถ้าอยู่พุ่นบ่ เนี่ยนะครับเมื่อวานหมอมาทำการ ไอ้ต่อสัญญามอสนะครับ ก็ เขานี่แหละครับช้างตกมันเนาะเขาไม่ชอบนะครับ อ๋อ ไปคนละทาง มีกระโดดนะครับตลอดนะครับมอสกระโดดประจำไอ้คนหลายๆท่าน ที่เห็นนะน้ำมันไหลแล้วครับตอนนี้ มีท่าประจำของเขาก็บิดขี้เกียจนะครับ เพื่อให้น้ำมันเขาไหล รู้สึกว่าเขาจะไม่สนใจแม่ควานนะครับเขาจะสนใจผมมากกว่านะครับตอนนี้ <laughs> จะหาอะไรจะกระโดดใส่ผมเลยนะครับ เพราะว่าคนแปลกหน้าไงครับ เขาก็จะจำแม่ควานได้นะครับเลี้ยงมานะครับ แม่ควานก็จะเอาอาหารมาให้ ช่วงเย็นนะครับนี่ ก็ให้ตรงนู้นแหละครับเพราะว่า จะไม่ได้เปื้อนมูลเขานะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับทีมงานช้างป่า นะครับประจำวันพุธนะครับอาหารออนไลน์นะครับยังไงก็ฝากทุกคนทุกท่านไว้ด้วย อาทิตย์ละ1ครั้งเท่านั้นนะครับเพื่อ นี่แหละครับ ให้เขาได้กินอาหารนะครับ หนึ่งในนั้นก็หนุ่มมอสนี่แหละครับทีมงานช้างป่า มีแม่ควานรู้สึกว่าจะนิสัยดีนะครับ ไม่มีกระโดดนะครับ ครับช้างตกมันเข้าใกล้ไม่ได้นะครับมีแต่ตาอิ่มตัวเดียวนะครับ <laughs> มีแต่ตาอิ่มนะครับช้างตกมันนะครับที่เข้าได้ นิสัยดี นะครับ แม่นครับ นิ่งเลยครับ นะครับเป็นคนละคนไปแล้วนะครับ ถ้ามีแม่ควานมานะครับก็จะนิสัยนะครับ ไม่ดุร้ายนะครับ เขาก็กินพอประทังนะครับไม่จะกินมากนะครับ เห็นไหมครับกินก็ ไม่ละเอียดเหมือนแต่ก่อนนะครับ ก็รอดูนะครับ หนุ่มมอสจะใช้เวลากี่เดือน วันที่1นะครับ1สิงหา นะครับนี่ก็ ผ่านมาแล้ว1เดือนนะครับ รอดูนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะ ประมาณ3เดือนกว่านะครับ นู่นเลยครับ เกือบ เอามาหล่อมอสหน่อยดิ <laughs> มึงเห็นบ่นิ่งเลยเหรอนะ นิ่งเงี่ยงหูฟังเลย นะครับ ไม่ชอบครับ ไม่ชอบคนแปลกหน้านะครับ หนึ่งครับ ไม่ชอบคนแปลกหน้านะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วนะครับ ไม่ชอบคนแปลกหน้ามอส ผมจะพยายามพูดเบาๆเดี๋ยวเขาจะไปไหมนะครับ นี่นะครับ นี่พ่อควานนี่เป็นคนอยู่ตรงนี้ มอสมาแล้วครับ มอสมาหาแล้วครับ มาแล้วครับ ไม่ชอบนะครับมอสจะชอบผู้หญิงนะครับชอบแม่ควานนะครับ <laughs> กลัวเลยเนาะโดดใส่แล้ว นี่ครับหนุ่มมอสไปแล้วครับ กวักมือเรียกมานี่หน่อยมาเล่นหน่อยมาให้หยอกหน่อย ตามแล้วครับ ตามเลย <laughs> พ่อควานก็หันหลังให้นะครับ ดีนะครับอยู่ตรงนี้มีน้ำนะครับมีน้ำให้ได้เล่น น้ำไหลผ่าน นะฮะ โซ่ก็มา เปลี่ยนจาก1 บาทเป็น5 บาทนานแล้วนะครับหนุ่มมอสต้องใหญ่นะครับ ใหญ่ขึ้นนะครับ เผื่อเขาเล่นเผื่อเขาอะไรนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่ผ่านเข้ามานะครับมาแล้วครับตอนนี้เขาจะมาหาผมมากกว่านะครับ จะมาหาร่องน้ำเหมือนเดิม อาหารกินนิดเดียวนะครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ไม่ชอบนะครับไม่ชอบ ไม่ชอบ กระโดดไปแล้วบึ๋ม พนมมอสกระโดดข้ามมูลตัวเองไหม เชื่อฟังแม่ควานอยู่นะครับ มีแม่ควานยังเชื่อฟังนะครับ แต่ถ้าไม่มีแม่ควานก็มีกระโดดย่องนะครับ หลายครั้งแล้วนะครับที่ผมมาถ่าย จะทราบดีนะครับ จะโยนอาหารแล้วนะครับ นี่นะครับอาหารนมมอดนะครับก็ กินนะครับ ตรงนู้นวางไกลๆหน่อยนะครับจะไม่ได้เปื้อนมูลเขา นะครับ ตอนนี้ก็ รอลุ้นนะครับจะใช้เวลากี่เดือนกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆที่เข้ามารับชมและมาให้กำลังใจกันนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ได้รับทราบกันเรื่อยๆนะครับอาการของพ่อหนุ่มมอสหนึ่งในทีมงานช้างป่านะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าคลิปนี้ก็ คงต้อง ลากันไปเพียงแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าคลิปนี้ลาตรีสวัสดิ์เด้อครับเด้อ